สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการน้ำดำรงชีวิต พระวจนะคำในวันนี้ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าคือ อพยพบทที่ สามสิบสาม ข้อ สิบสี่ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบว่า เราเองจะไปกับเจ้าและให้เจ้าได้หยุดพัก ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ สี่ถึงเจ็ด จงคงอยู่ในเราและเราจะคงอยู่ในพวกท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้ มันต้องติดอยู่กับเถาองุ่น ท่านทั้งหลายก็เช่นกัน จะเกิดผลเองไม่ได้ นอกจากจะคงอยู่ในเรา เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ถ้าผู้ใดคงอยู่ในเรา และเราคงอยู่ในเขา ผู้นั้นจะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านไม่อาจทำสิ่งใดได้เลย ถ้าผู้ใดไม่ได้คงอยู่ในเรา ผู้นั้นจะเป็นเหมือนแขนงที่ถูกโยนทิ้งและเหี่ยวเฉา แขนงเหล่านั้นจะถูกเก็บไปโยนทิ้งให้ไฟเผา ถ้าพวกท่านคงอยู่ในเรา และถ้อยคำของเราคงอยู่ในพวกท่าน จะขอสิ่งใดๆที่พวกท่านปรารถนาแล้ว ท่านจะได้รับสิ่งนั้น อาเมน คุณผู้ฟังคะ ถ้าท่านพูดคุยหรือปรึกษาพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ พระองค์จะทรงนำท่านทุกย่างก้าวที่ท่านเดิน พระองค์จะเสริมกำลังท่านและให้สติปัญญาแก่ท่าน วิธีการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุดคือต้องอยู่ใกล้ชิดสนิทกับพระองค์เหมือนแขนงที่ติดกับเถาองุ่น ถ้าแยกออกจากพระเยซูแล้ว ความพยายามของท่านก็ไม่เกิดผล หากท่านติดสนิทอยู่กับพระองค์ และพระคำติดสนิทอยู่ในท่าน ท่านสามารถทูลขอสิ่งใดก็ตามที่ท่านปรารถนา และพระองค์จะทรงกระทำสิ่งนั้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อคิดและแรงบันดาลใจในการเดินไปกับพระเจ้าในวันนี้ กลุ่มสามัคคีธรรมไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ The Public of Love by มามี๊ Pow Creighton ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ